ครับ สวัสดีครับ ผมไมตี้ แอนตี้อมาตย์ ก็พบกันตอนเย็นครับ รอบค่ำอีกหนึ่งรอบ ก็วันนี้เห็น พี่น้อง เสื้อแดงมวลชนเสื้อแดง ไปให้กำลังใจอดีตนายกทักษิณ ที่หน้า เรือนจำคลองเปรม ก็เห็นแล้วก็ปิติครับปิติ ก็นี่แหละคนเสื้อแดง มีความจริงใจ มีความซื่อสัตย์ ก็ ยุคหนึ่งสมัยหนึ่งผมก็สมัยที่เป็นนักเรียนอยู่ที่พิเศษกรุงเทพก็ ทุกวันพุธ จะมีมวลชน ไปเยี่ยมและทำกับข้าวเอาไปให้ แล้วก็เจ้าหน้าที่ ก็พออิ่มไปด้วยครับไม่ใช่ว่าจะ กับข้าวให้เฉพาะพวกเราเจ้าหน้าที่เรือนจำเจ้าหน้าที่ก็ได้กินหมดทุกคน ก็ ดีครับคนเสื้อแดง น้ำใจงาม ดีใจดีใจวันนี้เห็นหลายคนไปก็ บางคนที่ผมดูใน คลิปดูใน YouTube ก็โอ้ก็ เคยเห็นหน้าเห็นตาก็หลายคนครับดีใจด้วยนะครับ ก็นี่แหละน้ำใจคนเสื้อแดงครับ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณนะครับที่ติดตาม ทาง TikTok ทาง YouTube ก็พิมพ์เข้าไป แดงภูพาน ครับก็ ช่วง YouTube มันก็ยังมีผู้ติดตามน้อยอยู่ก็ รบกวน พี่น้องช่วยไปกด ติดตามให้หน่อยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเพราะว่าผมอยากจะมี เพื่อนครบ100หรือครบพันนี่แหละเขาว่าถ้ามันมีครบพันแล้วจะถ่ายทอดสดได้อันนี้ผมก็ยังไม่รู้กฎกติกาเท่าไหร่ผมก็อยากจะถ่ายทอดสดแล้วก็จะ หาพรรคพวกหาคนที่ แนวทางเดียวกันก็ออกมาพูดคุยกัน ก็ให้ความรู้หรือว่าแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับครับ ก็ วันก่อนว่าจะพูดเรื่องไอ้นี่แหละเรื่องไอ้ที่ ทีมงานไอลอไปพูดเรื่อง ศาลเรื่องไอ้ตุลาการศาลเรื่องอะไร ผมเห็นด้วยนะครับ สิ่งไหนมันไม่ดีสิ่งไหนมันไม่งาม เราเป็นประชาชนเราก็สามารถที่จะออกไปวิพากษ์วิจารณ์ตรงนั้นได้ไม่ใช่ว่าเหมือนไอ้ พวกไอ้คปท.อะไรก็ไม่รู้ ไร้สาระไอ้ที่มันเป็นประโยชน์ไอ้ที่มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวมเนาะ ทำไมไม่ออกไปพูด ไม่ว่าเรื่องเขากระโดง ที่อนุทินมันเขามีชื่ออยู่ที่ดินเขากระโดงที่ดินการรถไฟนะ ถือว่าผิดแล้วนะครับนะ ถ้าเป็นฝ่ายเพื่อไทยฝ่ายเสื้อแดงลองดูดิครับป่านนี้เละแล้ว เรื่องหัวสวก็เหมือนกัน ถ้า เป็นฝั่งเพื่อไทยหรือฝั่งฝ่ายประชาธิปไตยลองดูสิครับโอ้เละ โดนยำเละ และเรื่อง บ่อนเขาตะกูก็เหมือนกันเรื่องตะเข็บชายแดนก็เหมือนกันเรื่องที่จะเปิดบ่อนนี้ก็เหมือนกันเรื่องที่ไอ้ ชาดามัน เรียกไอ้ฮุนเซนว่าพ่อนี่ถ้าลองคนในพรรคเพื่อไทยลองไปเรียกไอ้ฮุนเซนว่าพ่อสิครับ โอ้โห ไม่รู้ว่าป่านนี้ยัง ไม่รู้ว่าจะนั่นหรือเปล่า อันนี้แหละครับสังคม ความเกลียดชัง ที่จริงนะ วันก่อนก็มีนะวันก่อน2 วันก่อนไม่ใช่2 วันก่อนมีคนโทรมาคุยด้วย เขาบอกว่าอยากจะรู้ความผิดทักษิณใช่ไหมแล้วผมจะเล่าให้ฟัง เขาก็เล่า แต่ก็ขอเล่าให้ฟังหน่อยที่เขาพูดให้มา เขาจะเล่าแต่ตอนปลายๆไม่ว่าเรื่องไอ้อดีตนายกทักษิณ ให้เงินกู้ยืมพม่าไอ้เอ็กซิมแบงก์อะไรนั่นแหละแล้วก็เรื่องไอ้ ซื้อที่ดินรัชดา ก็แล้วก็เรื่องหวยบนดินเขาว่าเป็นความผิดทั้งหมดเขาว่า ทักษิณได้ประโยชน์ทั้งหมดเอื้อประโยชน์ทั้งหมด ผมก็ฟังฟังฟังเขาครับครับผมก็ว่ามีอะไรต่อมีอะไรต่อพี่ก็เล่ามา แล้วก็เล่าไปหมดแหละ ผมก็เลยถามว่า อันนี้หน่วยงานไหนฟ้องเขาแล้วก็ ใครฟ้องใครอะไรก็ การที่ร้องเรียนหรือว่าฟ้องร้องเขานี่ฟ้อง ความผิดเขานี่หลังรัฐประหารหรือว่าก่อนรัฐประหารผมถาม เขาฟ้องตอนไหนก็ได้ผมความผิดเขาก็ ถูไถไปอย่างนั้นแหละโอ้ผมก็เลยอธิบายให้ฟังว่าพี่ เข้าใจไหม การทำรัฐประหารที่จะได้ความชอบธรรมนะ จะต้องหาคดีให้ คนที่เราทำรัฐประหารเขา ต้องหาความผิดให้เขาเราถึงจะสมเหตุสมผลที่เราไปยึดอำนาจเขามาผมก็ที่ว่าเขาก็พูดไปก็พูดภาพรวมแล้วก็ ด้วยเหตุผลนั่นแหละ ก็ เขาสู้เหตุผลผมไม่ได้เขาก็เลยวางหูไปผมก็ยังงงอยู่ ตรรกะของคนนี่มันก็ยังคิดอยู่นะขนาดเป็นมาหลายปีขนาดนี้ก็น่าจะคิดได้ โอเค ผมไม่ได้หมายความว่าอดีตนายกทักษิณบริสุทธิ์ 100% แต่ไม่ได้หมายความว่าอดีตนายกทักษิณผิด คือถ้าจะให้เขาผิดจริงๆ อย่าทำการรัฐประหาร ต้องอันนี้ความคิดของผมความรู้สึกของผมนะ อย่างซื้อดินที่ดิน รัชดานะที่ดินที่รัชดานะ ถ้าเขาผิดก็ให้หน่วยงาน ที่เขาเสียหายตอนนั้นให้ไปฟ้อง อย่าไปยึดอำนาจอย่าไปนั่นเขานะให้ไปฟ้องแล้วก็เห็นว่าเขาปล่อยเงินกู้พม่าเรื่องมีผลประโยชน์เกี่ยวกับ Exim Bank นี่ก็ให้หน่วยงานตรงนั้นเขาไปฟ้อง ให้เขาสู้กันสามศาลหรือเรื่องหวยบนดินก็เหมือนกัน ก็ภาพรวมนะประชาชนได้ผลประโยชน์หรือว่าอะไรผมก็อธิบายแล้วแหละตรงนั้นว่า กำไรเขาก็1อำเภอ1ทุนด็อกเตอร์ไปเรียนต่างประเทศแล้วก็งบประมาณอะไรต่างๆเขาก็มานั่นมันก็เป็นผลประโยชน์กับประเทศชาติผมก็พูดไประดับหนึ่งแล้วล่ะ นั่นแหละให้หน่วยงานกองสลากนะไปฟ้องร้องเขาเอง แต่อย่าไปยึดอำนาจเขาให้ฟ้องให้เขาสู้สามศาล ถ้าเขาผิดจริงเดี๋ยวก็ศาลตัดสินเองตรงนั้นเราถึงจะยอมรับ อันนี้มันไม่ใช่ครับหรือเขาไปปฏิบัติหน้าที่ต่างประเทศด้วยไปทำงานที่ต่างประเทศด้วย ไปทำเพื่อชาติไปประชุม แต่ไอ้ สนธิบังไอ้กระจอก ไม่กล้าท่านอยู่ไม่กล้าอดีตนายกทักษิณอยู่ประเทศไทยไม่กล้ายึดอำนาจพอท่านไปก็ยึด ไม่นักเลงไม่นักเลงกระจอกผมบอกว่ากระจอก ชายชาติทหารกระจอก ครับก็อธิบายความให้ฟังก็อย่างที่ว่านั่นแหละ ถ้าอยากจะให้พวกเราเชื่อหรือว่าอยากจะให้เรายอมรับ โดยสดุดีนะคุณก็ต้องทำอย่างที่พวกเราว่าให้เขาสู้ตามกระบวนการศาลยุติธรรมตามปกติ ศาลขั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาให้สู้ไปถึงระดับขั้นตอนนะไม่ใช่ว่า คุณก็ อันนั้นคดีเขาลับหลังอีกมันไม่ใช่ความยุติธรรมถ้าพูดตามความเป็นจริงนะ รัฐประหารทำไมมันไม่ผิด แล้วรัฐประหาร ถ้าไม่ผิดแล้วจะ ขออภัยโทษให้ตัวเองทำไมอันนี้คิดครับผมอยากจะให้คิดตรงนี้ ถ้าคิดว่าตัวเองทำ ยึดอำนาจอดีตนายกทักษิณถ้าคิดว่าอดีตนายกทักษิณเป็นคนผิดจริง แล้วทำไมไปขออภัยโทษให้กลุ่มให้คณะตัวเองคณะ ทำการรัฐประหารอันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนคิดหน่อย ต้องดูที่ต้นเหตุอย่ามาดูปลายเหตุอย่ามาแค่ว่าติดคุก1 ปีมันก็น้อยไปเลยก็ มันไม่ใช่ จริงๆแล้วถ้า ว่ากันตามกระบวนการยุติธรรม ศาลมีความยุติธรรมจริงทักษิณไม่มีสิทธิ์ที่จะติดคุกแม้แต่วันเดียว นั่นคือความยุติธรรมครับ